สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์ดี สิพาพี่น้องมาเบิ่งแหย่ไข่มดแดง สิแหย่ไข่มดแดง มามามาตามมา เบิ่งเด้อมันสิกัดได้หลายปานใดมดแดง กินของสูงจ้ะมื้อนี้กินของสูง แต่ก็บ่สูงปานใด แม่ มีบ่ล่ะนี่มีไข่บ่นี่ มีแต่แม่เป่งแค่นี้ แม่มึง โอ้ย อยู่ต่ำๆหนึ่งกับสิบ่ได้ฮะเนี่ยโอ้ยหล่นถิ่มหมดพี่น้องเอ้ย หล่นถิ่มหมด มันอยู่ต่ำหลายมันไหลหล่น บ่ได้มันเร็ว โอ้ยตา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 ย โอ้ยแย้มไข่มดแดงบ่เสียนเลย ตายตายพี่น้องตายตายตาย แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว โอ้ย เขาพากันแย่จังไดล่ะนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งแย่ไข่มดแดงวัดตี พาพี่น้องมาเบิ่งอัน อันมดแดงกัดเจ้าของตี <laughs> โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายล้นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้บ่ได้ เคาะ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  เคาะออกจังซี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เบิ่งเด้อบาดที่นี่ โอ้ยล่นออกบักหลายหนึง ล่นลงขี้ดินหมด ล่นลงขี้ดินหมดพี่น้องเอ้ย บาดที่นี่กะ เบิ่งเด้อได้หลายปานใดละบาทนี่ ได้หลายปานใดละบาทนี่ โอ้ยคักคักคัก เอา เบิ่งแหน่เอาเอาเอาพี่น้องเบิ่ง ป๊าด นี่เตรียมไปแล้วเอาบาดนี้เอา เฮ็ดจังไดละบาดนี้ เอาออกไปสักก้อนนี่ โอ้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 ดอกไม้วิสัน ออกเอาออกไปสักก้อน กระป๋องกระแป้งนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่งซุ่มแย่ได้นี่แม่ โอ้ แม่ น้องเอ้ย พูดอะ อีหยังเนี่ย โอ้มันก็สิได้เลือกแม่นออกสักก้อนพุ่นแล้วนี่ หลายเติบอยู่ตัวนี่ หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เว้ย สิหาวิธีเอาแม่มันออก แม่ เบิ่งแน่แม่เป่ง แม่เป่งหมายถึง แม่พญามัน แต่ว่ากินได้เด้นี่ แม่เป่ง ตัวใหญ่มันมีปีกพร้อมโอ้ยโอ้ยโอ้ยแมวกับพ่อแมวบัดนี้ อืมอยากมีส่วนร่วมน้ำคัก มดแดงคือบ่กัดแมววะ เอาเอาพี่น้อง อันซ้ำนี่ก่อน โอ้ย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 อยากกินของสูงมันเป็นจั่งซี้ล่ะ โอ้ยบักแน่บักแน่กัด คาอยู่มือนี่ มันสู้ตายอีหลี